ซูมได้นะซูมใกล้ๆเลย
เบอร์นี่
โอ้ย
นี่เขียนสวย ไม่สงวนลิขสิทธิ์ใช่ไหมหนูป้าจะไม่เบอร์หนูแล้วนะ
ไม่สุขไม่สงวนขออย่างเดียวอย่าโทรด่า
<laughs> ไม่สงวนใช่ไหมลูก
<laughs> ยัง จะจะไม่สงวนจดไปได้เลยแต่ห้ามเอาไปเล่นหวยนะคะเพราะมันไม่เคยออก
ไม่เคยออกใช่ไหม
จ้าจ้า
ก็ไม่แน่นะเผื่อจะดวงไม่มาศูนย์เก้าห้าหนูจด
<laughs>
ป้าทำอะไรบ้างคะ ป้าสระผมโกรกเลยก็ได้ โกกหนัก
ทนนิดนึงมันยังไม่ถึงกกเลย
ได้เลย มามาแล้วไอ้หมดอย่า
ถ้าจะเกิดเขา
มีเสือไหมนอนรอหน่อย
ถ้าสองคนนั้นนัดไว้ที่เขายังไม่มานะเดี๋ยวก็หนูจะแช่เล็บแล้วให้ทำให้เลย
ได้ขอบใจจ้า
บอกมีเสือไหมแต่นอนรอซะหน่อยทำยาวเลยเนี่ย
อื้อหือ
ทนหน่อยนะคะมันลึกมากอันเนี้ยโอ้โหแข็งด้วยอ่ะ
โกกน้ำยาอย่างดีได้เลยนะจ๊ะ
โอ้โห อืม
เสร็จแล้ว
อืม
อืมเนี่ยเห็นไหมตัวเนี้ยที่ทิ่ม ซูมมาใกล้ๆเลยเข้ามาใกล้ๆได้เลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่มันไม่มัน เอฟ ซี ไม่มัน
อืม
ทำอะไรต้องห่วงความรู้สึกของ เอฟ ซี ทุกคน
โอ้ย
อ่ะ
อ่ะ
ให้หายใจแป๊บหนึ่ง
จ้ะ อ่ะก็เหนียวเละแหละ
<laughs>
เอ้ย
เลือกสีป้าเลยเนอะ
เอาสีของครูดวงมาเลย
สีไว้หกสิบต้น
โอ้ อ่ะพร้อมเลยจ้ะ
อ่ะพร้อมแล้วเหรออ้าว
พร้อมเลยเอาให้มันสุดๆไปเลย
เดียวไปเลยเนาะ
ทีเดียว
โอ้อยากจะบอกว่าโอ้โห นี่เห็นไหมเนี่ย
แป๊บนึง
คือแบบว่ามันเยอะมากสะสมไว้เขาเป็นนักสะสมของเก่า <laughs> ลูก
ไม่ได้อยากสะสมแต่ว่า
ลูกค้าเป็นนักสะสมของเก่านะคะ
หาร้านทำไม่ได้เลยลูกยา
เช่นเล็บขบ
จริงๆหาร้านทำ อืม
หนูว่า
จ้า
หนูไปธุระก็ได้เดี๋ยวพี่เสร็จพี่โทรหนูมานะ
อืม
เดี๋ยวแม่ผู้ใหญ่มารับก็ได้ หนูยังไม่เสียเวลาพี่
จ้าได้จ้า ใหญ่มาถูกไหมเนี่ย
แต่ หนูกุญแจห้องในกระเป๋าพี่ป่ะโดยที่พี่ลืมมาป่ะ
ต้องงัดอย่างนั้นเลยไงเนี่ย
เพราะมันอยู่ลึกอะจ้ะ มันเป็นเล็บขบที่ทิ่มลงมันไม่ได้อยู่ข้างบนจ้ะมันอยู่ข้างล่าง นี่ตัวปัญหาอยู่นี่นี่จ้ะ
โอ้โห
อันนี้คือตัวปัญหาถ้าลำพังหนูตัดข้างบนมันเนี่ยออกแล้วเนี่ยข้างบนออกแล้วเนี่ยสมมตินะ นี่คือข้างบนออกแล้วแต่ข้างล่างของเขาไม่ออกเวลานั้นเขาก็กลับไปปวดอีกนี่หนูล้างเผ่าพันธุ์ให้นะ
โอ้โห
นี่หนูล้างให้เลย
หนูไปทำที่อยุธยาน่ะ
แต่แต่ว่าก็โล่งพอออกแล้วมันจะโล่งใช่ไหม
ใช่ใช่
โล่งค่ะโล่ง
โอ้โห
ได้ได้ได้ อันนี้เป็นกรรไกรที่ใช้ในการตัด เล็บขบให้ลูกค้านะคะ นี่นะคะเป็นกรรไกรเวียดนามนะคะ สามารถใช้ตัดเล็บขบได้นะคะ แล้วก็สามารถใช้ตัดหนัง ตามขอบเล็บก็ได้เหมือนกันนะคะ สามารถตัดเองได้นะคะ แล้วก็ อันนี้รีวิวนะคะ เป็นรีวิวลูกค้าที่ ซื้อไปนะคะ อันนี้นะคะ คือบอกเลยว่าคมมากนะคะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะคะที่ใช้งานคู่กันก็คือ แท่งงัดนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเล็บขบประเภทไหนก็แล้วแต่นะคะ ใช้งานง่ายโดยการงัดขึ้นไวมากตัวนี้นะคะ จะไม่ซ้ำแซะไม่ทำให้ลูกค้าเจ็บนานนะคะ จะไม่ทำให้เล็บลูกค้าช้ำเวลารัดงัดลากขึ้นมานะคะ นะคะ ใครสนใจก็ทักไลน์มาได้นะคะ อันนี้เป็นไลน์ส่วนตัวนะคะ นี่เลยค่ะ แอดมาได้นะคะ ชุดหนึ่งก็รวมส่งแฟตให้ก็ สี่ร้อยแปด บาทนะคะ ชุดหนึ่งก็จะมีกรรไกรหนึ่งเล่ม แล้วก็แท่งงัดหนึ่งอันนะคะ นี่เลยค่ะ ผลงานของอุปกรณ์ชุดนี้ ใครสนใจก็ ทัก ไลน์มาได้นะคะ